นี้เราก็ จะมาภูทับเบิกนะครับ แต่ก่อนระหว่างภูทับเบิกเนี่ย เรามาจอดพักรถข้างทางก่อน ให้แบบชะลอชะลอรถ อันนี้ก็เป็นวิวอีกที่นึงแบบที่สวยงามนะครับ ก่อนมาแนะนำ ดูสภาพดินฟ้าอากาศก่อน อันนี้ข้างหลังก็ เป็น ถนนหมายเลข เอส หรือว่าตัวเลขสามภาษาอังกฤษนะครับ แล้วนี่ชุดในการมาท่องเที่ยวของผม คือแบบ แบบชุดหาเห็ดเผาะก็ได้แบบ แต่งตัวแบบสบายๆง่ายๆนะครับ ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าถึงวงภูทับเบิกหรืออุทยานแห่งชาติหรือว่าวัดป่าภูทับเบิกอ่ะ แล้วผมจะพาไปดูต่อนะว่ามีที่ไหนบ้าง แล้วก็วันนี้เราจะไปลานกลางเต็นท์หอชมดาว แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมีที่ว่างหรือเปล่านะ แต่ภาวนาให้มันมีที่ว่างแล้วกันนะก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดของ แถวอุทยานก่อนจะถึงอุทยานนะครับ ข้างล่างมา แต่บรรยากาศมันก็มีฝนปะปายมาเรื่อยๆนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นห้องน้ำ ข้างบนเดี๋ยวเราจะขึ้นกันไปต่อครับผม เราก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นทางเดินที่วัดขึ้นภูทับเบิกนะครับ ฝั่ง ซ้ายขวา ก็จะมี พวก สัตว์ป่าหิมพานต์ บางแต่ผมไม่รู้ว่าแต่ละ ชื่อเขาเรียกว่าอะไรบ้างเรียกอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถึงดูเจดีย์ยอดข้างบนเลยนะครับ ข้างหลังผมนะครับ เป็นพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม อีกฝั่งนึงคือพญานาคเก้าเศียร องค์เงินและองค์ทอง ข้างในก็จะเป็น เจดีย์ สูงๆนะครับ นี่ไง เข้าไปข้างในนั้น เชิญทุกท่านมาไหว้พระข้างในกันนะครับ
เหี่ยวเนี่ยตะกอบตกไป
ขึ้นลำบาก ไม่จะอยากจะโดดนะ
ตาม ตามมันน่ากลัวอยู่ น่าจะเป็นจุดนี้เนี่ย
ขวามือใช่
แล้วทำไมเงียบจัง
วังเวงดีเนาะ
มันมีบันไดขึ้นมันต้องใช่เนี่ยครับ
มี
ที่ว่าต้องชัวร์ นี่เวลานี่ครับเป็นเวลาแบบนี้ นี่เวลาจริงนะบอกเวลานี้ ใช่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 
ใช่ไหม
เนี่ยช่วงเวลา
เข้ากราบนมัสการพระอาจารย์ ช่วงเช้า สองโมงถึงสี่โมง ช่วงบ่าย บ่ายสองน้อมถวายโดย ต้องกราบถวายอาจารย์ ปะ งั้นเราขึ้นไปเถอะ
ไปไหน
ขึ้นไปข้างบน
ไม่ขึ้นไหมล่ะ
นะ
ไม่ใช่นี่หรอไม่ใช่
ขึ้นไป มันไปบ่ได้
เอาไม่ได้หรอ ไม่มีใครอยู่เลย
สงสัยเรามาคิวแรกหรือเปล่า
จะกล้าขึ้นไปเลย
จ้า อาจารย์ผมขออนุญาตขึ้นไปนะอาจารย์
ไม่ครับ ลุกลุก
เนี่ยอาจารย์อยู่ข้างใน
เขาไม่เดินออกมาเลย ไม่นี่ครับนี่ไง
บูลด็อก บูลด็อก
เนี่ย
อันนี้บูลด็อก
น่ารักไหมน่ารักไหม จับนะ
ไม่จับ
จับไหม ไม่น่ากัดหรอ
ดูกางเกงจ่อยดิ
ไม่น่ากัดหรอแม่
ไม่กัดหรอกมันชอบมาเล่นด้วย
โตอีกกับแดดกับลมไม่ไหวเลย
มันมันชอบฉันจะบอกให้ไหนมันชอบ เวลาปล่อยมันมันจะไม่แพ้เลยเราปล่อยวะ เปิดปากเราปิด ปิดปาก
ไม่แจก
นี่ อ่าเออ หงายมือ
มันเล็กไป อันนี้เอาไว้ทำ
ผมประทับใจครับผม
มา
เออไว้กันผี
ไม่ อันนี้นะครับ เราก็มาที่จุดหออุณหภูมิสูงสุดของภูทับเบิกแล้ว ส่วนเรานี่จะ เอาเต็นท์มากางอยู่ข้างล่าง เราจะนอนนี่คืนนึงนะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันว่ามันจะมีทะเลหมอกอะไรไหม เขาบอกว่าถ้ามีทะเลหมอกเนี่ย ฝนมันต้องตกก่อน พอฝนมันตกอ่ะ แล้วมันก็หยุดตกถึงจะเกิดทะเลนะครับ แต่ช่วงเนี้ยบรรยากาศก็เย็นๆ ที่อุณหภูมิของผมนะฮะเห็นเดี๋ยว อันนี้นะครับ
กินข้าวในเต็นท์
ข้าวข้าวกินข้าวในเต็นท์ช่วงเย็นหลังฝนตกเวลาประมาณหกโมงกว่าๆแล้ว อร่อยเชิญมากินด้วยกันได้นะครับ องศา โอ้ ก็เป็นช่วงเวลาห้าทุ่มแล้วนะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศา แล้วก็มีลมแรงตลอด หนาวมาก โอ้ ใบไม้สั่นเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ยอดภูทับเบิกหรือว่าหอชมวิวนะครับ แล้วบรรยากาศตอนนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศา ลมพัดมาเรื่อยๆเลยนะ ฝั่งข้างหลังผมนะ ไม่ทราบว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะ ตรงที่มีหมอก คือ วัดป่าภูทับเบิกนะ แล้วก็ ถัดไปนี่ก็คือ ตรงเป็นทะเลหมอกเนาะ บรรยากาศก็ร่มเย็นสบายๆ แล้วดูข้างล่างนะฮะ ลานกลางเต็นท์ ส่วนนี้ก็เป็นเต็นท์ที่เขาเช่า บรรยากาศสวยงามครับผม เหมือนอยู่บนฟ้าเลย อยู่บนทะเลเลย ถ้ามีโอกาสแนะนำมาพัก ทับเบิกหนึ่งคืน อายุยืนสิบปีนะฮะ สุขภาพจะได้แข็งแรง คือผมมาเพิ่มอายุไขของตัวเองก่อนนะ อายุวัฒนะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าของเรานะครับ มาม่า กับไส้กรอก อันนี้เราก็ เดินทางกลับแล้วนะครับ อันนี้ก่อนเดินทางกลับเราก็เช็คลมยางเช็คเบรกอะไรดี เพราะทางลงมันลาดชันนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อรถแล้วก็ต่อร่างกายคนขับด้วย เดี๋ยวระหว่างทางลงเนี่ยเราก็จะไปแวะตามทางต่างๆ ไม่รู้ว่าจะไปแวะที่ไหนบ้าง เดี๋ยวติดตามชมกันได้นะครับ อันนี้เราก็พักรถ ครึ่งทางนะครับ หลังจากเราพักรถเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อครับผม อันนี้เราก็มาเขื่อนเก็บน้ำนะครับ เขื่อนเก็บน้ำ เก็บน้ำอะไรอ่ะ อันนี้เราก็มาเขื่อนเก็บน้ำเฮียนะครับ ใช่ อันนี้ก็เป็นทางเข้าไป เห็นทางเข้าไปข้างหลังไหมครับ เป็นพระศิวลี เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน ว่า สวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามกันมาได้เลย ใช่ เคยยึดเหนี่ยวจิตใจนะ ส่วนองค์ข้างหลังนี้ครับก็คือพระศิวลีเอตทัคคะเด่นด้านทางโชคลาภ ถ้ามีโอกาสมีเวลาแวะมาไหว้พระสักการะขอพรได้นะครับ เป็น เอตทัคคะของพระพุทธเจ้า ด้านโชคลาภสมัยก่อนท่านมีโชคเยอะอะไรอย่างนี้เนาะ คือจะมีอยู่ในช่วงนึงอ่ะเขาจะให้พระพุทธศาสนาให้ไปเผยแพร่แบ่งเป็นสองสาย สายนึงอ่ะเป็นทางธุรกันดารแต่ถ้ามีพระศิวลีไปอ่ะจากธุรกันดารอ่ะจะกลายเป็นแบบทางอุดมสมบูรณ์เลย มีแต่คนอยากมาทำบุญด้วยเทวดาก็มาด้วยนะครับ เป็นอันนี้เป็นประวัติคร่าวๆ เดี๋ยวถ้าเจอประวัติรายละเอียดอะไรเดี๋ยวผมจะ ทำแล้วใส่ต่อไปนะครับ